อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวเราพา
ครับสวัสดีครับ
ชมบารมีพิธีแล้วพาชมงานนะครับ
เดี๋ยว ใช่อันนี้ประรำพิธีที่เพิ่งจัดไปเมื่อตอนสามโมงเย็นเดี๋ยวตอนนี้กำลังรออาจารย์อยู่อาจารย์ไปอาบน้ำไปแต่งตัวใหม่อีกสักครู่ เดี๋ยวในช่วงระหว่างรออาจารย์ผมจะพาทุกๆคนไปดู บรรยากาศรอบๆก่อนเดี๋ยวเราไปดูที่ที่ที่สักก่อน
ใช่ครับ อ่ะแล้ว อ่ะแล้วพาดูของไหว้ก่อน
อ่ะดูของไหว้ของไหว้อ่ะของไหว้ของไหว้ไหว้
เราพาดูของไหว้ก่อนนะกันครับว่าของไหว้มีอะไรบ้างก็ทุกอย่างนี่คือลูกศิษย์ร่วมนำมาถวายเพื่อเป็นของไหว้นะครับ งานเราจะเริ่มหกโมงไปแล้วนะครับ
อีกสักครู่อีกแป๊บหนึ่ง
ใช่รออาจารย์มาครับ
เมื่อกี้ฝนตกแต่ตอนนี้ไปหมดแล้ว ข้างบนก็จะมี
พาชมเลยครับ
จะมีของไหว้ มีไม่มีครับ
อ่า
มีพวกเหล้ากุมารยักษ์แล้วก็ผลไม้ต่างๆ
อันนี้ทุกอย่างคือลูกศิษย์นำมาถวายเลยครับ
ส่วนครูใหญ่ก็จะอยู่ชั้นบนสุดนะฮะเป็นหมอนหมอนอิง ผลไม้เต็มไปหมดเลย
นี่อะไร
เดี๋ยวพอไหว้เสร็จแล้วก็น่าจะแจกเนาะ น่าจะแจก
น่าจะแจกลูกศิษย์
น่าจะแจกใครแจกมัน
กลับไปเป็นยากลับไปเป็นอาหาร
เป็นยาอายุวัฒนะ ยกเว้นเหล้า
เหล้าคงไม่ได้แจกเพราะลูกศิษย์คงเอา
<laughs> ลูกศิษย์คงเอาแทน
อ่าตอนนี้ใคร ยังไม่เดินทางมาเดินทางมาทันนะครับ
เดินทางมาได้นะครับ
ครับผม
ยังทันอยู่ยังทันอยู่
ยังทันอยู่นะครับ
วันนี้ตอนที่หล่อก็จะหล่อตัวองค์นะครับส่วนเศียรเนี่ยเศียรจะเป็นวันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้นะครับ
ถ้าใครพลาดวันนี้แล้วเนี่ยสามารถวันมาพรุ่งนี้ได้อีกรอบหนึ่งจะเป็นส่วนเศียรเศียรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาหล่อเนี่ยเขาจะใช้ทองคำแท้ใครเอาทองคำแท้มาร่วมหล่อด้วยก็ได้นะครับน้ำทองเวลาหล่อเนี่ยมันจะลงไป จุดที่ลึกลึกที่สุดก็คือยอดยอดตรงที่เป็นพระพุทธรูปใช่ฮะ
อยู่ที่ ใช่ครับ ยอด องค์พระ
ไปครับเราไปดู
ครับเราไปดู อาจารย์สักกันนะครับว่าตอนนี้ลูกศิษย์กำลังสักกันอยู่นะครับ นี่ก็บรรยากาศที่ผลไม้ที่ลูกศิษย์นำมาจากสวนจากอะไรกันเองนะครับร่วมมาทำบุญนะครับ
มาดูเลย
อ่าถ้าใครจะสักมาได้ตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
สักนี้ได้ถึงวันที่ยี่สิบสามเลยนะครับ
อ่าครับผมได้ถึง วันที่ยี่สิบสามพรุ่งนี้เลยครับวันนี้ก็คงสักทั้งคืนเลยครับอาจารย์สักพร้อมมากครับ
อาจารย์ศักดิ์อึดครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ไม่หลับไม่นอน
ครับพาชมเลยครับ
รอไปทีเดียวเลย
ครับ อ่าแต่แล้ว
ได้กี่คิวแล้วครับ
พี่บีตอนนี้กี่คิวแล้วครับ
กี่คิวแล้ววันนี้ กี่คิว ตอนนี้คิวที่ได้ทั้งหมดสี่สิบเก้าครับผมยังว่างอยู่นะครับ
ครับว่างครับเนี่ยว่างแล้วครับ
นั่งนั่งนั่งเอาให้ลากออก
ที่กำลังเดินทางนะมาได้เลยเสร็จพอดีมาเลย
อันนี้เสร็จพอดี
ตายชมหน่อย
ขอขอชมลายสักหน่อยเร็ว
มาเลยนะลูกศิษย์ท่านไหนว่างนะมาเลยกำลังว่างเนี่ยเสร็จพอดีพอดีเลย
แรงเงาสวย
เสร็จพอดีนะเสร็จพอดีมาเลย
เนี่ยเป็นเป็นอย่างนี้ฮะ
อ่าไหนไหน ไหนของอาจารย์ อาจารย์โน้ต ทำอะไรอ่ะไปจับนมพี่เขาเหรอ ฮะ ซ่อนไว้ สักแล้วสักแล้วยังไม่เสร็จ
พาชม อาจารย์สักทุก คนเลยนะครับ ตอนนี้
อาจารย์ทองไม่ยกมือเลย
ยังมาจองคิวสักกันได้เรื่อยๆนะครับ
ลากยาวเลยเดี๋ยวก็เป็นลมเลย
อาจารย์สัก ฟิตพร้อมที่จะสักให้ทุกคนเลยครับ
พวกนั่งเกร็งท้องใหญ่เลย
นั่นฝีมืออาจารย์ทองนะครับ ครับ
แจ๋วเลยถ่ายทอดสดออกจอนู่นแล้วไง
ครับ
ครับ
หน้าพี่ชัดเลย
ไปครับเดินดูเรื่อยๆนะครับพาดูบรรยากาศนะครับรายงานครับ
มา ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูโรงโรงทานนะครับเราเข้าไปดูโรงทานซะหน่อย เราเข้าไปดูโรงทานนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูโรงทานต่อนะครับ อาหารการกินพร้อมนะครับตอนนี้ ทันครับพี่ พี่ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูโรงทานนะครับ ข้าวหลามมาจากหนองมนก็ยัง
ข้าวหลามหนองมนยังมีเหลือ
ยังมีแจกอยู่นะครับ มาจากหนองมนแท้ๆเลยนะครับ
ไข่สดก็ยังมีนะครับ <laughs> ไข่สดไข่สดมีพร้อม
มีโอเลี้ยง ยังมีพร้อมทุกอย่างครับตอนนี้ของทานยังเหลือเยอะเลยมากเลยครับ
เอากลับบ้านไปพร้อมทอดได้เลย นี่ครับขนาด ขนาดโรงทานยังมีที่นั่งเต็มเลย เต็มไปหมด
นี่บรรยากาศโรงทานนะครับอ่าคนก็มานั่งได้นะครับ ไปครับ
ในช่วงระหว่างรอนะครับพาทัวร์ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูว่าคนมุงอะไรกันเยอะแยะเลยครับ หน้าม้ามาเยอะเลยวันนี้
สำหรับพวกเรียนนะหน้ามาเพียบวันนี้
อ่าถ้าเกียนอยากมากินก๋วยเตี๋ยวก็มากินได้นะครับเดี๋ยวไม่หมด
จ้างไปหลายหมื่น
อ่าเลี้ยงเกียนวันนี้เลี้ยงเกียนเต็มที่ครับมีขนมจีนอีกร้อยโลเลี้ยงเกียนครับ
วันนี้เลี้ยงเกรียน
ช่วยเกียนช่วยนั่งรถมาหน่อยนะครับ
โอ้ แน่นข้างในแน่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว
แน่น แค่ ข้างในแน่น
อ่า หรือ ไปดูปลำไหม เราพาไปดูกำลังเตรียมหล่อนะครับ หล่อหกโมงกว่าครับอาจารย์
อันนี้จะเป็นส่วนน้ำทองที่กำลังหลอมละลายอยู่
ใช่ครับวันนี้เปิดเตาหลอมทั้งหมดหกเตานะครับ
เดี๋ยวเตาเตาแรกเตาแรกที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นในส่วนของตั้งแต่เอวลงไปนะครับส่วนอันกลางจะเป็นฉัตร เป็นฉัตรเอ่อที่อยู่
ข้างๆ
ข้างๆบนหัว อันไกลอันไกลๆนู่นจะเป็นตั้งแต่ศีรษะลงถึงท่อนหน้าอก
คือเรา อันนี้เป็นเตาหลอมนะครับเราจะหลอมจากอันนี้นะครับแล้วเราก็จะมาเทที่ เบ้าใหญ่นะครับ
อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ว่าสนใจอยากจะหลอมเอ่อหล่อเฉพาะส่วนเศียรสามารถนำทองคำแท้มาร่วมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเวลาเดียวกันก็คือตอนประมาณ ห้าถึงหก โมงทุกคนสามารถนำทองมาได้
แต่เรายังเปิดรับหมดทุกอย่างนะครับทั้งเงินทองเหลืองทองแดงเราเปิดรับ
ใช่ใช่
ตลอดนะครับ
สายสายไฟบ้านใครเกะกะหรือลงได้เลยครับ <laughs> ทองแดงมา เดินทางไหน มันจะ ได้ได้
ไปครับเดี๋ยวพาไปดูเลยประลัมพิธีที่คนนั่งรอนะครับ ไปนู่นเลย
มันจะร้อนไหม ตรงนั้นมันแฉะป่ะ นี่ครับดู
ต้องขอโทษลูกศิษย์ด้วยนะครับ
ดูแผนแผนกล้องดูเลย
สถานที่อาจจะไม่เรียบร้อยเป็นสักหน่อย
แผนกล้องดูเลย
เพราะว่าเนื่องจากฝนตกนะครับ
คนเยอะมากครับ
อ่าบรรยากาศคนมานะครับ
นี่ยังยังมีรออยู่ข้างนอกอีกเยอะ ยังเดินทางมาไม่ถึงก็อีกเยอะ อาหารการกินพร้อมครับไม่ต้องห่วงที่นี่ โรงทานมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ตอนนี้คนก็ประมาณพันกว่าคนแล้วครับ
น่าจะเกินไหมหนูว่า
พันกว่าแต่ไม่รู้ถึงสองพันไหมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ไปไปนี้ ไปครับ
ไปเดินออกไปข้างหน้านู้นก็ได้
ไปชมบรรยากาศข้างหน้าก็ได้ครับดู
ทานจ้า
ทันครับมาได้เลยครับ
ทานครับมาเลยมาเลยมาจากไหนเอ่ย
เออทันแต่ไม่รู้มาจากไหนเดี๋ยวบอกไว้ว่าทัน ใช้เวลาขับรถชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งยังมาทันนะครับ
ใครมาถึงแล้วก็พรุ่งนี้ก็สามารถหยิบปืนคนละก้อนใส่ในเตาสองเตาด้านหน้านี้ได้เลยเพราะว่าส่วนเศียรจะอยู่ด้านหน้าสุด นะครับเศียรจะอยู่หน้าสุดอันเนี้ย เนี่ยตรงนี้จะเป็นเศียร ใช้สำหรับหล่อเศียร
ใครมีถ่านนะครับขอเป็นถ่านนะครับฟืนพอแล้วครับ
ฟืนฟืนพอแล้วฮะลอง
ขอเป็นถ่าน ใครมีถ่านอยากเอาถ่านมาร่วมหล่อเอามาได้เลยนะครับ ขอเป็นถ่านนะครับ
มายัง
ฟืนไม้พอแล้วนะครับ
ไปถ่ายอันนี้ไหม
ฮะ
เหรียญ เหรียญที่เขาจัดอยู่
ให้เขาจัดให้เสร็จก่อน
นี่ครับลองดูเลยคนเยอะแยะมากมาย
อ่า
เยอะมาก
พาชมบรรยากาศนะครับออกไปดูที่จอดรถนะ
ชมบรรยากาศรอบๆในช่วงระหว่างรอ
อ่ะ ไป
เดินเข้าไปได้ปะ
พาชมบรรยากาศข้างในครับว่าตอนนี้คนเยอะขนาดไหนครับ
ยังมาทันนะครับถ้าใครอยากมามาทัน
ที่ก็ยังไม่ถือว่าแน่นมากนะครับยังหลวมๆยังพอ นั่งกันได้อีก
ครับแกเดินยาก <laughs> อดรอสักครู่น่ะอาจารย์มาแล้ว
อ่า
แล้วไป อาจารย์มาแล้ว เออ
ไปครับ
ไปครับทุกคนอาจารย์มาถึงแล้ว
เมื่อกี้ผมเห็นคนนั่งกับถือนั่งนี่อยู่
ครับผมตอนนี้อาจารย์ได้มาถึงแล้วนะครับ อาจารย์ได้กลับไปอาบน้ำเปลี่ยนตัวชำระเนื้อตัวให้สะอาดนะครับ
จอดตรงนี้แหละไม่ต้องเข้า
ไม่ไม่ถอยหลังไปเลยถอยหลัง นั่งได้นั่งเลยนั่งเลย เข้าแล้วมันจบ จบแล้วเกมแล้ว
หืม
อ่า ไปดูข้างนอกไหม เชีย ไปไหนอ่ะออกไปข้างนอกเหรอ ไม้
เย็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เดินหน้าขึ้นมาก่อนเดินหน้ามาหน่อยนึง
เดินให้เดินหน้ามาหน่อยแล้วก็ดึง
เดินหน้าขึ้นไปหน่อยหนึ่งไม้มันติดอ่าพอพอ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดินอีกไหม ฮะเดินหน้าอีกไหม เดินหน้ามาอีกล้อเดินหน้ามาอีก พอไหม ไม้ ถอยถอยถอยค่อยค่อยถอยค่อยค่อยถอย
ถอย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 ไปถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไปถอยเลยถอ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 ยโอเค อ่าทุกคน ไป
ให้ให้ก่อนให้ก่อน ผมไม่เป็นไรรอได้อ่ะ จะไปให้ของในนู่นนะ อันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดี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  สวัสดีสวัสดี
อาจารย์ทำไมเถอะ
ทำไมอะ เอามึงจะมาก็มากันไอ้เหี้ยฝนจะตกแล้วชิบหาย มาอยู่ไหนไม่กูจะไหนวะโอ้โหเฮ้ย มึงอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยกูจะสวดอยู่แล้ว
ขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจัดเตรียมพิธีแล้วนะครับ
ได้ไหมเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูสวดก่อนได้ไหม
ขอบคุณมากครับ
แล้วค่อยมาป่ะเออใจเย็น